ก่อนหน้านี้เนี่ยโบเมลดาได้แบบกับพี่อเล็กได้ไปเที่ยวต่างประเทศไปทั้งประเทศอังกฤษไปทั้งสกอตแลนด์นะคะ แต่ว่าไม่ได้ไปกันสองคนนะ งานนี้เขามีคุณแม่แล้วก็เพื่อนไปด้วย แต่อย่างที่บอกไปนอกจากว่าแบบจะเกิดเรื่องราวดีๆที่แบบเฮ้ยฉันได้ไปเที่ยวพักผ่อนกันแบบเต็มที่แล้ว ดันเกิดเรื่องที่แบบไม่ค่อยน่าประทับใจสักนิดนึงนะคะ โดยเฉพาะพี่อเล็กธีรเดชเพราะว่าถูกโจรขโมยกระเป๋า ล้วงกระเป๋าขโมยมือถือ เรื่องราวจะเป็นยังไงจะสู้ชีวิตขนาดไหนทริปนี้จะแบบอะไรยังไง เดี๋ยวไปฟังสัมภาษณ์ของโบกันเลยค่ะ
ทริปอังกฤษเป็นยังไงบ้างคุณ
สนุกดีค่ะ ดูเป็นทริปที่มีปัญหาเยอะดีแบบครบทุกอย่างเลยแบบเก้าอี้พังบ้าง
เออ โทรศัพท์
กระเป๋าเรา
เออ
ไม่มาส่งบ้างไม่มีเสื้อผ้าใส่
โอ้เหรอทั้งคู่เลยเหรอ
หนูคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็ ก่อนจะกลับทริปพี่เล็กโดนล้วงกระเป๋า
ล้วงมือถือไปอีก
ฉันโดนล้วงมือถือ
อืม
ก็ดูได้เรียนรู้เยอะดีว่าแบบถ้าของหายเราต้องไป
เออ
lost and found ตรงไหน ถ้าโทรศัพท์หายเราต้องไปแจ้งความยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อังกฤษค่ะที่โคเวนต์การ์เด้น
อ๋อ
ระมัดระวังอยู่แล้วค่ะ
เออ
พี่เล็กคือระมัดระวังที่สุดแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็จะมีละเอียดยิบย่อยแหละก็ให้นางหนูว่ารอฟังนางหนูว่านางพูดไปแล้ว
อืม เออ
เห็นหน้ารู้เลยว่าแบบตาลอยอ่ะตัวลอยตัวเบาเดินแบบทำไงดีอะไรเงี้ยใช่แต่ว่าเขาก็สติดีมากๆที่แบบ
เออ เออ เหม่อเลยอย่างเงี้ยเหรอ
ต้องทำอะไรก่อนอายัดก่อน
อืม
หาไฟล์มาไอโฟนเลยว่าอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ย
อืม อืมแล้วเจอไหมไฟไหม
ไม่เห็นค่ะยังอยู่ในอังกฤษแต่ว่าตำรวจบอกว่าออกนอกอังกฤษไปแล้ว
อ๋อ
เราก็เลยโอเคแต่ ก็
ตัดปัญหาเนาะ
มันเป็นเรื่องของตำรวจไป ก็มีกังวลว่า
เนี้ย
iCloud หรือว่าโทรศัพท์เขาจะแบบหาอะไรข้อมูลไม่เจออายัดหมดแล้วค่ะเพราะว่าได้ซ้อมอายัดบัตรแรกไปแล้วเพราะบัตรแรกทำหักไปแล้วซ้อมจริงมีหมดเลยมีให้แบบได้ระลึกตลอดเวลาแล้วเราก็บอกตลอดว่าพอแล้วเนาะแบบ
เออ อ่า อืม โอ้ ครบสูตร
พอแล้วก็เห็นแหละเขาก็ได้เห็นว่าเป็นคนค่อนข้างมีสตินะ
เขาให้ผ่านไหม
เมื่อเทียบกับเรา
ฮะ
เมื่อเทียบกับเราใช่ไหมคุณแม่เลยที่เห็นความแตกต่าง
เมื่อเทียบกับเราโอ้ยมีสติกว่าเราเยอะ
แม่ว่าไงแม่โอเคเลย
แม่ก็ไม่ว่าไงแม่ก็เอ้าตายห่าแล้วของหาย
โอ้โห
มันแบบมันนะโมเมนต์นั้นน่ะมันคือแบบตกใจด้วยหลายๆอย่างด้วยแล้วก็ได้แต่สงสารแล้วก็เราก็แบบทำอะไรไม่ได้มากกว่าที่แบบ
เออเออ เออ เออ
ไปโรงพักเถอะ
ล้างหน่อย
หาทริปทำบุญเถอะไม่ต้องเที่ยวแล้ว
เออแสดงว่า ไม่รู้จะโทษอะไรแล้วโทษเรื่องโชคชะตาไปเลย
จริง
อืม
อยู่นู้นก็ไหว้พระแต่ว่าน่าจะฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ อ่าไม่ถึงอีก
ก็เลยแบบไม่ถึงยังหรอกค่ะยังอีกสักพักแหละเขายังไม่ว่างยังไม่มีเวลาได้
พักก่อน
jet lag เลยตอนนี้ทำงานสุดๆเข็ดแล้วแหละอังกฤษอ่ะ
อ่า
หาประเทศอื่นดีกว่า
ไปประเทศอื่นดีกว่าที่ปลอดภัยหน่อยเขา
ใช่ลำพังโทรศัพท์เขาหายเขาก็เศร้าแล้ว
อ๋อให้เขาประคองชีวิตตัวเองก่อน
ให้เขาดูแลตัวเองดีกว่าแต่เขาก็ดูแลเราเต็มที่แหละค่ะเท่าที่ทำได้อะไรเงี้ย
เออ เออเออ เราเป็นสายลุยอยู่แล้วอะเนาะ
ลุยสุดๆคนไหนมันทำไมอ่ะมันไม่ยังไงอ่ะอย่างเงี้ย
เออเออเออ
ก็ใส่บูอยู่แล้วเนาะ
แต่ไม่เจอตัวถ้าเจอก็จะ
อืมจัดการเนาะนี่ ดีดอะไรเมื่อกี้
องค์เทพสามตา
ตามมาโดนใจเออ